การเลยเทิง
พี่น้อง อ่ำหน่อยมาลอง
จะยางยาก
รองเท้ามันสีเดียวกันกับชุดเธอเลย
โอ้ยมันสิจ่อปืนอันนี้ขาดหมดเลยนี่
ขาลงมัน
หัวเสียบ่ได้
ขาลง
ข้อขาเธอยังไม่ได้ขยายออก
เออมันหัวเสียบ่ได้
เธอยังอันเดไม่ถ้าเท้าลงได้ก็คือเอาข้อขาออกก่อน ข้อขาแม่หนู
ใส่
นี่มันขยายลงมาได้ถึงนี่ตรงนี้เธอยังไม่ได้เอาออก
โอ้ยเนาะ
สวยแท้สู
มันสิบ่ได้ยะออกจนว่าเบิดสิ
เจ้าสิว่าได้ขายรองเท้าให้ลาวติพี่แนน
แต่ใส่ก็ใส่บ่ได้อยู่
เอาเธอก็ใส่เก่งเก็ดเลื่อมอันดำขาสั้นแล้วก็ใส่อัน
แม่น
มันคืออีน
มันได้นั้น
มันคืออีนอยู่ใน
อาม
TikTok แม่ยำเนี่ย
มันได้นะแล้วเธอก็ใส่สูทอันสีแมงทับเธอใช่ไหม
หาจะมีแห้ง
แล้วใส่กางเกงขาสั้น
ข้างในก็ใส่เป็นซีทู
ร้านไหน
แล้วก็ใส่เป็นกางเกงขาสั้นเกล็ดเลื่อมฉันมีสีดำน่ะ
โอ้ยเนาะ
เปะเลย
มาดี
เอออีหลี
มันได้
เอาสนับสนุนเต็มที่เลยเด้อ
รวมจอยเวอร์
ไป
เออใส่ร้องเพลงกัน
ความจริงเพลงเดียวได้ถึงเนี่ยมันเป็นเพลงผู้หญิงเด้
ออกไปยืนออกไปยืนพุ่น
แม่นอะไร
ไอ้
ใส่วิก
มันได้
ปอนจากกระเบื้องน่าเปียก
น้ำบัดนี้ เอากันงานก็ได้
เอาสวย
ใส่วิกน้ำบัดนี้
โหสิเบิง
ไปใส่อันนั้นมันก็น่ะไออาร์มใส่อันสูตรแม่
บัดคอยลงห่านก่อนจะว่าตีเรื่องการ
โหสิเบิงแปลสูตรมาคุ้มบ่ดิฮันเด
อ่ะลูกเพชรสิอยากใส่อีกแล้วเพชรมาแม่ มาเท่าไหม
ตีป่ะนั่น
24มันเอาไปเลย
ตีป่ะนั่น
44ยังไง
<laughs>
นักหนาไปไกลแท้
ป้า
ติดเรื่อยๆย้อนหนู
ตีคนหรือยังจ้า 44 มันนะ
ตีนคุ้ยตัวนั้น
ฮันเด
นักหนา
ว้ายเสียได้เสย
โอ้มันดึงกันขนมันขามัน
ร่วมจอยเวอร์ มันกินคนขาเธอก็ใส่ถุงน่องก่อนมันจะได้ใส่ง่ายฮันเด
ไปย่างขาเดียวป่ะนี่ ย่างขาเดียวย่างเบิ้ง
นิ่งๆเอาสูตรเรามา
สุดมาก
เอาสูตรมาใส่
โอ้ยอีปอบ เมื่อไรนั่น
ตีห้า
อันเด
โอ้ยหน่อยพูด
เอาสูตรมาใส่คู่
เบิ้งแน่เขาขอกับเสือเขาเนาะ ลุงเพชรเขาขอกับเสือเขาด้วยหนึ่ง
เออ
เบื้องทั้งหลังเนี่ยออกมาเป็นคนอ้วน
อันเด ใส่
ไอ้จินตลาหยิบใส่ในมือ
โอ้ได้เด้อ
อุ้ยมันเป็นขาเนี่ย
สวยเด้อเอาใส่เสื้อที่เข้าไป
อ้าวเข้ากันเลยบัดนี้
ใส่กางเกงดำวันนี้เนาะ
ปาด
เองจำแต่สีดำ
ปาดสูว่าแม่นตัดมาใส่น้ำกัน <laughs>
มึงเนี่ยหนู ขาบ่เลี้ยวเนาะ
ลองไปใส่อันนั้นเบิ่ง
โอ้ยมันได้
นั่งโชว์ผู้ชายก็ใส่
หมดยังลงหัดแต่มูเจ้าก็สู้สองค่ะ
นั่งเอาฝา
บาท
เอามาเข้ากันดีแท
บาทบาท
้
ได้อยู่บ่
<laughs> เอาแล้ว
เออคือจัง
อันดี
ทุกคนไปนั่งเบิ่งเทิงเรือว่าเหมือนนั้นแม่จังซี่ล่ะ
เอามันงามเด้เธอ
มันมีคำออกบอแบบ
<laughs>
งามบอเขาไม่ได้ว่างามบ่ดี
ฮะ
ภาษาเนี่ย
สิว่าใส่แต่งหน้าคุณตีบดี
งามบอกบ่ติด
พี่น้องมันแน่นแฮง
บ่ติดแสดงว่าได้
อ๋อมันได้นะเธอไปซื้ออันเสื้อที่มันเป็นอันซีทูสีดำเนี่ยอันผ้า บางๆไหมผ้าซีทูสีดำมาใส่ข้างในเห็นบอ
กะสิแย่งน่ะเด้
แล้วก็ใส่เป็นกางเกงขาสั้นเป็นหนังเงาก็ได้
ร่วมจอยเบอร์
แล้วก็ใส่อย่างนี้
หัวหน้าสิปล่อยหัว
เอามันได้อามมันเป็นลูกแบบเกาหลีเกาใจ ฮันเด ใส่แล้วบ่อยากถอดได้แบบนี้พี่น้อง
ฉันเต้นบัดนี้มันเฮ็ดมันเต้นบ่ได้ใส่ส้นสูงบ่ได้เด้
ระยะเต้นเสีย
เอามันก็บ่
เฮ้ย
เห็นบัตรแต้มสี
เลิก
สวยเวอร์
ไม่แต้มสีใส่
เออมันต้องออกแนวเกาหลีเหมือนเขา <laughs> ใช่แล้วไปอยากถอดได้แบบนี้
เธอกับแต้ม แต้มอามใช่เนาะ โทษง่าย